ไอ้เหี้ยแล้วแม่งวิ่งมันคืออะไรกันวะไอ้เหี้ย แม่งจะเผารถกูปะเนี่ยถ้ากูเผากูจะได้อันนี้ แย่มากันเต็มเลย <laughs> แม่งมากันเต็มเลย
ทำอะไรอะถามเขายัง
ไม่ก็เมื่อกี้มันจะแทงกูแล้วมันวิ่งมากระหน่ำกูเลยเมื่อกี้ แต่เห็นกูถือปืนไงมันเลยไม่วิ่งมาหากู กูใส่ที่เก็บเสียง
ทิ้งส่วน
<laughs> แม่งมากันเต็มเลย มันทำอะไรกันวะ ไอ้เหี้ยวิ่งมาลุมกูเสร็จปุ๊บแม่งก็วิ่งไปหลบอยู่ตามกำแพงทำอะไรกันวะ จะลากคนมาดักฆ่าเหรอ กูรออยู่บนเนี้ยใครยิงสวนมากูยิงยูซี่แน่
ตรงบ้านนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่แม่งมาเป็น10 กว่าคนเลยอะ มีอาวุธกันทุกคนอะ
มีใคร
แม่งมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันล้อมรถกูอยู่อะไอ้รถของกูอะ
ทำอะไรวะนะ
มันรู้ไงว่ากูต้องไปเอารถไงเออ มันรู้ไงว่ากูต้องมาเอารถ กูขอกำลังเสริมก่อนนะเปิดหวอเลยเปิดหวอก่อนเดี๋ยวกูขอขึ้นรถไปด้วย เปิดหวอก่อนกูขอขึ้นรถไปด้วย
ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะมึงไม่เห็นรถมันเหรอ2 คันน่ะ ขับเข้าไปดิขับเข้าไปดิก่อนขับเข้าไปดิ เออนั่นแหละเข้าไปคุยดิ เข้าไปคุยเข้าไปคุย
หนีหนี
เข้าไปคุยเข้าไปคุยมาทำอะไรกัน ฮัลโหล
ไม่รู้ครับผมได้ยิน ผมเห็นได้ยินวอผมเลยมาดูผมไม่รู้
ใช่เหรอทำไมมีอาวุธกันทุกคนเลยอ่ะ
ผมไม่มี
มี
อ้าวค้นตัวได้อะ
เมื่อกี้มันวิ่งตามผมเป็น10 คนเลยอะไรวะ
ผมไม่รู้คุณก็ไปจับเขาสิผมไม่รู้
ขับ
ใช่เหรอ
ถอยหลังก็ไปดิถอยหลังก็ไปดิกูเอาคนในตรงนั้นก่อน เนี่ยไอ้ที่มันล้อมอ่ะเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกถอยหลังไปอีก เนี่ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปดิ ไม่ใช่รูนี้ดิ
ดูไหนอะ
รูที่รถกูจอดอยู่อะ มองไม่เห็นรถกูจริงดิ เออเข้าไปดิเนี่ยมีคนอยู่เต็มเลยอะ กูตามรถแดงมาจากจุดขายยา มันน่าจะมีคนแอบอยู่อะ ไหนลองขับเข้าไปเลยดิขับเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเราอยู่ในรถเราปลอดภัย ขับเข้าไปเลยเบียดเข้าไปเลย ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนกันหมดวะเดี๋ยวออกหมายเรียกทีละตัวเลย
ไม่มีคนอ่ะ
กูถือปืนก่อนเลยอะ มึงอยู่แถวนี้ก่อนมึงจะได้มี taser ไว้ยิง
ด้านหลังด้านหลัง
ไม่เป็นไรคันแดงไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยแม่งเจตนาจะลุมฆ่ากูเลยเมื่อกี้ มันหายไปไหนหมดวะ
ดีไว้
มึงจอด
ครับ
คุมไว้ก่อนจอดคุมไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อกูโดน ตอนนี้มึงยังไม่ตอนมึงยังไม่มาแม่งเดินวิ่งกันเต็มเลยเมื่อกี้แต่ตอนกูถือปืนปุ๊บแม่งไม่วิ่งเข้ามาหา
กลัวจัด
ไอ้เหี้ยกูไปปีนอยู่บนหลังคา <laughs> กูแบบชูเลยอ่ะ กูถือปืนเล็งเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ยอมเข้าไอ้สัตว์
เข้ามากันน็อกอ่ะ
กูไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่ง กูตามไล่เคสไอ้ขายยาไง แม่งมันมาจอดนี่แล้วมันก็ลงรถวิ่ง แล้วแม่งถือปากฉลามเลยอ่ะไอ้เหี้ย กูก็เลยหนีแล้วแม่งมามันมาจากไหนก็ไม่รู้แถวเนี้ยเป็นอีก 7-8 คนอ่ะวิ่งมาเลยอ่ะ กูชักปืนมาเล็งอ่ะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งกลับ ไอ้เหี้ยแล้วแม่
เหมือนล่อ
งลงแล้วแม่งลุมรถกูเลยเมื่อกี้มันลุมแบบเดินวนอ่ะ
เหมือนล่อมา
ไอ้แก๊งแฮร์รี่นี่ว่ะ ดูจุดไฟแถวนี้ดิเผื่อมี ไอ้เหี้ยแม่งขนลุกเลยเมื่อกี้
กาลาดยาว
<laughs> ไม่เมื่อกี้กูขนลุกเลยเหี้ยเป็น10 คน กูไม่ให้รถพวกมึงใช้ถ้ามึงไปพาวมึงจะเหี้ย ถ้าออกหมายเรียก2 คนนี้มันจะเป็นยังไงวะมันจะข้ออ้างป่ะว่า เฮ้ยมึงอยู่ในรถก่อนนะเดี๋ยวกูจะลองวิ่งดูแถวนี้
ๆได้ได้ได้
แม่งไม่กลัวไอ้เหี้ย แม่งมากันเต็มเลยเมื่อกี้
เพื่อน เพื่อนมารับแล้วว่า
ไม่รู้ดิ แต่ก็เมื่อกี้มีรถจอดรถดำจอดอีก2 คันเลยนะระหว่างซอยแต่ละซอยอะ รถดำคนเต็มเลยอะ แม่งแอบกันตามซอกตามซอกเลยอะ
โอ้
แม่ง
ไอ้แก๊งนี้มาดึกเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลยเมื่อกี้วิ่งตามเป็น10อัดคลิปไม่ทันด้วย จัด GoPro ซะหน่อยเหี้ยเผื่อแม่งแบบ PG กูเล็งปืนแล้วไม่ยอมหยุดเลยเนี่ย ยังดีนะกูเล็งปืนแล้วมันหยุด
ไม่มีหมอมันกวนน็อกนะ
มันไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยแก๊งพวกเนี้ย ไหน เดี๋ยวกลัวรถก่อนเดี๋ยวกลัวรถก่อน เหี้ยโคตรเสียวเมื่อกี้ <laughs> เสียวสัตว์อ่ะ คิดสภาพว่ากูลงรถปุ๊บแม่งมันปีนข้ามกำแพงอ่ะ
อ่ะขายแล้วแหละ
ช่างแม่งก่อนช่างแม่งก่อน
แก๊งเดิมแก๊งเดิม
เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อน มันอยู่แถวนี้เวลาจุดขายอะ ยังได้ยินเสียงรถว่ะ
ไกลอยู่นะ ไกลอ่ะ
กูได้ยินเสียงรถแถวเนี้ย แน่ๆมันจะมีรถจอดอยู่ช่องนึงอ่ะมีอาวุธแน่เลย
ถ้าเจอคันดำ ใช่ปะไม่ใช่
ไม่ใช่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  เนี่ยตอนแรกมันจอดอยู่ซอยนี้เลยเว้ยจอดคนละซอยเลยอ่ะคนละรูคนละรูเลยอ่ะ แม่งหายไปหมดแล้ว
มันกะดักแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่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 คันแดง
ไม่คันเฮ้ยคันแดงมี2 คันเลยเหรอวะ ไม่คันแดงมี2 คันอ่ะ มันจะล่อมึงไปแทงวะไอ้เหี้ย
น่ากลัวเนี่ย
โคตรน่ากลัว
ไปรับ
เฮ้ยมีจุดไฟด้านหน้ามีจุดไฟด้านหน้าจุดไฟเอาจุดไฟเอาไอ้คนที่มันมีอาวุธก่อน
ไป ทางเดิมทางเดิม
เอาคนที่มันมีอาวุธก่อน ไอ้เหี้ยแม่งเป็น10 คันเลยไม่แค่เฮ้ยแต่มากันน้อยนะแต่แม่งมาเป็น10 คนเลย เอ๊ะเบียดกูทำไม จุดไฟด้านหน้า
ผมว่ายังไงเนี่ย
เฮ้ยจุดไฟ ไหนวะ ทำอะไรครับคุณ
คุณตำรวจคะ
ครับ
เราเบนเอง
ไปดีกว่า
อย่าเอาเราเบนเพลงด้วย
ไปไหน
เราเบนขับรถขึ้นมาจาก ที่ขายน้ำมันแล้วรถมันพุ่งนะคะ
มัน
ไหน
ลงน้ำ
จมน้ำไป
บอกนอนไหน
ไปแล้ว
แล้ว
บอกนอน
รถจมน้ำไปแล้ว
ไหนบอกนอนไหนเคลียร์ไหนบอกนอน
ฮะ ก็เพิ่งตื่นก็เมื่อกี้มันมีเคสจะแทงตำรวจ
ไหนบอกนอน ไหนบอกนอน
ก็มันมีเคสจะแทงตำรวจเธอก็
ไหนบอกนอน
รถเบนซ์ขา
ค่ะ
เขาจะแทงหนูเมื่อกี้หนูฟ้อง
ไม่เป็นไรเนาะ
เขาจะแทงหนูอ่ะเอารถเบนซ์ไปเสี่ยงภัยด้วยดีกว่าปะ
ใจเย็น
ขึ้นรถมาถ้าเบนซ์อยากเสี่ยงภัยมา
ไป
มาเร็วมาเร็ว ก็เมื่อกี้มาเป็น10 คนมันจะมาแทงเราอ่ะ
โอ้โห
โคตรหวาดเสียวอ่ะแต่อัดคลิปไม่ทัน
แล้วคันนี้ไม่มีเสียง
ก็เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ เห็นจุดไฟเมื่อกี้ผมมากันแบบโคตรแบบหวาดเสียวอ่ะ
จริงเหรอแล้วมันเริ่มอยู่คนเดียวไม่ได้เนี่ย อันตราย
<laughs> นี่ไงให้รถเบนซ์แบบอยู่เป็นผู้แบบอยู่ในเหตุการณ์ไงเออ รถเบนซ์อยู่ในเหตุการณ์จะได้มีการสืบสาวพยานได้ ถ้าแบบเราลงรถปุ๊บเนี่ยรถเบนซ์ไม่ต้องลงนะอะไรแบบเนี้ย อยู่ในรถเอาไว้ แล้วแบบถ้าเราโดนแทงเมื่อไหร่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพยานเลยไงอ๋อใส่ชุดนี้ค่ะ อะไรแบบเนี้ยเออ
โอ้ ไม่เป็นไรนะคะ
เสี่ยวมากเลยค่ะเมื่อกี้กลัวโดนแจ้ง PG มากเลยค่ะ
ต้องไปอยู่ในเมืองนะอยู่ตรงนี้มันอันตราย
อันตรายทุกที่อ่ะ <laughs> เนี่ยขายกัญชากันรัวเลยอ่ะรถเบนซ์ รถเบนซ์มีกัญชากับอาวุธไหมเนี่ย
จริงเหรอ ไม่มีเราเป็นมาตัวเปล่า
รถเบนซ์ทำไมไม่เอากุญแจมาด้วยเราจะว่าจะขโมยรถเบนซ์ไปขับซะหน่อย
เอาคันไหนเราเป็นไม่มีรถแล้วเนี่ยรถมันตกน้ำคันหนึ่งแล้วปั๊มระเบิดอันหนึ่ง
รถเบนซ์นี่รวยจังเลยอ่ะ ตำรวจยังมีแค่คันเดียวเองอ่ะ
เจอแล้วค่ะ
ไม่เคยเห็นอ่ะรถเรามีคันเดียวเนี่ย
โอ้คันนี้ก็โหดแล้ว
โหดตรงไหนนี่แค่200,000เอง
โอ้โหโคตรเร็วดูไม่มีเสียงละเสียงหายไปไหนเนี่ยคันเนี่ย
เสียงรถเบนซ์น่าจะบั๊กนะ
เหมือนรถไฟฟ้าเลย
ฮะ
เสียงเหมือนรถไฟฟ้า
เสียงอะไร
เสียงรถของคนน่ะ
รถไฟฟ้า
เสียงมันเงียบๆน่ะ
เราว่ารถเบนซ์น่าจะบั๊กแล้วแหละ รถเบนซ์ไม่เคยโดนเราไล่ใช่ไหม
ไม่เคยเพราะส่วนใหญ่ก็จะมอบตัวตลอด
<laughs>
ยอมจำนนฟ้าดิน ไปขายเพชรหน่อย
จำนวน ไม่
ไม่คนตำรวจพามาต้องพาเราไปทำมาหากินก่อน
รถเบนซ์อาจจะรวยรถชื่อก็ชื่อรถเบนซ์อยู่แล้วรถก็รถเบนซ์ไม่ใช่หรอ
<laughs>
เอ้ยสู้เขาไอ้น้องชายเอ้ย จะถึงแล้ว ถึงแล้ว
ทำไมเนี่ย
มาเติมน้ำมันอ่ะ เนี่ยเติมน้ำมันแล้วแล้วก็ขับมาเป็นเหมือนเดิม
ไปขายเพชรก่อน
ทำไมต้องขายเพชรอ่ะขายใจไม่ได้หรอ
โอ้โหเคยให้ไปแล้วเขาไม่เอาคุณไม่เอาเลยฉันอ่ะ
รถเบนซ์หนูจะน่ากลัวเป็นเจ้าแม่ที่น่ากลัว โอ้แต่ละที่ไกลทั้งนั้นเลย
ไปไหนเนี่ยวันนี้ไม่ได้มา
ขายกัญชา
อ๋อ
บอกแล้วไงเขามันขายล่อ
อ่ะ โอ้ยเจ็บนะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ขายล่อน่ะ
เอาเราเป็นไปด้วยจริงเหรอ
ใช่เผื่อเราโดนแทงรถเบนซ์จะได้แบบเป็นพยานปากสำคัญ
ใจเย็น
ฮะ
เบนต้องไปขายเพชรขายน้ำมันขาย ของนะ
รถเบนซ์อย่าเลยเออ
เฮ้ยเราไม่เจ็บ
แต่เราไม่เจ็บเท่าเธอหรอก
อ่ะ
เนี่ยพวกเขาขายกัญชาได้รัวมากเลยอะ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ซื้อด้วย เอาดิเอาดิเอาดิ ไป
มีสองคนน่ะ
สู้
ไล่กัญชาอยู่ สนามบินสนามบินรถหลักสีรถหลักสีสปอร์ตหลักสี
ๆไวจัง
รถผมมันอ่อนแอเห็นป่ะมันเร็วตรงไหน
ไม่เคยดูมุมนี้เลยเนี่ย เอาจริง
เอ๊ะ เนี่ยรถเบนซ์มานั่งแล้วทำไมรถมันไม่เร็วขึ้นเลยอะ
หนักอ่ะหนักเราเป็นอ่ะเราเป็นอ้วน โอ้โห บึ้ม อุ้ย ตำรวจคะเราเป็นเจ็บนะ
โทษทีกระแทกแรงไปหน่อย เนี่ยไล่ไม่ทันแล้วเศร้า ไม่ใช่คันเนี้ยไอตอนแรกมันเป็นแก๊งแฮร์รี่อ่ะ มากันแบบ3-4คันมาเลยอ่ะ ขับตามกันมาเป็นขบวนอ่ะเราลงรถปุ๊บแม่งลงตามถือปากฉลามกันเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัว
แบบไอ้เหี้ยถ้าแบบควักปืนออกมาไม่ทันเนี่ยกลัวแต่ตอนนั้นคือมันไปแอบในพุ่มใช่ไหมมันมีคนแอบในพุ่มอยู่ตรงนั้นอีกประมาณ2-3คนมั้งตอนนั้นไปสเปียร์มันแล้วเพิ่งเห็นว่ามันถือปากฉลาม
เออ
เจอไหมอ่ะ
ไม่เจอหลุดไปแล้ว หวาดเสียวมากเลยค่ะจะออกหมายเรียกแล้วอะค่ะ อยากออกหมายเรียกอยากออกหมายเรียกพวกเขาจังเลย เดี๋ยวเขาออกหมายเรียกสักครู่นะคะรถเบนซ์
เราเป็น
ไม่ให้ค่ะ
ต้องหนูเอาคนไหม
ฮะ
จะขังเราเบนไว้ในรถเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอา เราเบนไปขายหินขายน้ำมันเถอะค่ะ
รถเบนซ์อย่าขายเลย รถเบนซ์ต้องอยู่ใกล้ๆเรา
โอ้ย
บำรุงหัวใจ
ไปไหนเนี่ย
เคสขายกัญชาน่ะ
ไม่ซ่อมรถก่อนเหรอ กี้ชนเยอะนะ
โอ้โหเยอะขนาดนี้ คันหน้าน่าจะสนุกกว่า <laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากำลังล่อพวกเราไป ไปสิ
เฮ้ยอย่าขึ้นไปนะ
เฮ้ยมันใช่คันเมื่อกี้ไหมรถเบนซ์
ไหนอะ
คันนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ เนี่ยใช่ปะวะ
เฮ้ยแล้วมันจะโดนไหมเนี่ยไม่เอานะ
นั่นนี้เดสกะแล้วเขาชนเราทำไม
ไม่เอาแล้วเป็นกลัว
เจอไหมเจอไหม
เสี่ยง
มันเสี่ยงมากเลยเนี่ย มากันแบบนี้เนี่ย ลงคลองไปแล้วเหรอ
ไม่มีนะ
ไม่เห็นขับลงคลองไง
หรอลงมาก็ไม่เห็นเหรอ
ไม่มือถึงเจ้าอ่ะเข็ดขับลงคลอง
เนี่ย เมื่อกี้มันเห็นมันแวบ
ที่ลงน้ำได้ด้วย
รถเรามันรถออฟโรดน่ะ
คันอะไร200,000คันอะไรอะ
คันไม้คันมือ
โอ๊ย ออฟรถลงน้ำก็คามาโชกับอันนั้นไม่ใช่เหรออีกคันหนึ่ง
ก็รถเรามันเป็นรถออฟโรด4ประตู เนี่ยรถเรามันสูง แต่ถ้าตรงเนี้ยไม่ได้
อย่าลงเลยแต่มันพัง
รถคันอื่นเตี้ยๆเนี่ยพังหมดเลยนะเนี่ยที่เนี่ยเนี่ย
ไม่จริงอะไร
เห็นไหมรถเบนซ์
หืม
ประเทศเราเนี่ยขายยากันเก่งมากเลย มันขายที่เดิมอีกแล้วอะ
ก็จริงอ่ะ
เจอปะ
เจอเจอเจอ
ไล่คนเดียวไล่ไม่ทันหรอก
คันเดิม What the fuck ทำไมต้องไปเบียดฝั่งนู้นนะอุตส่าห์เบียดที่ฝั่ง ไหนอะ
เมื่อกี้เห็นมีคนเข้าไปร้านตัดเสื้อนะ
ร้านตัดเสื้อเดี๋ยวไปค้นเขาเดี๋ยวนี้
นี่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 คันแดงคันแดง
ไม่ใช่มันคันโคม นี่มันมา <laughs> ถ้าเราไปเข้าไปตรวจค้นหมดนี่เราโดนแทนตายไปเนี่ย
น่ากลัวอยู่เด้เด้เด้ข้างหลังอ่ะ
ฉันจะพาเธอลอย เห็นไหมล่ะน่ากลัวมากเลย
น่ากลัว
อยู่กับรถเบนซ์แล้วมีความสุขขึ้นเยอะเลย
โอ้โหย
ถ้าเราตายอย่างน้อยก็มีรถเบนซ์มาคอยเป็นพยาน
อ๋อเออไม่เป็นผลประโยชน์ใช่ไหมเนี่ย
รัวรัว
ใช่ เนี่ยขายรัวมากเลยรถเบนซ์
โอ้ยจะตายแล้ว เมื่อกี้ คุณตำรวจชนหลายรอบแล้วเบน
มันขายกี่คนวะเนี่ย
ตายแล้ว
เจอ
ไปปล่อยรถเบนที่โรงพยาบาลก่อน
แป๊บแป๊บรถพังอยู่
ทำไมรถเบนซ์จะตายอ่ะ
ก็ ตอนชนน่ะแล้วมันกระแทกอะหน้าจอมันแดง
What the fuck รถหลักสีนะรถหลักสีรถหลักสี
ไม่ว่ารถคุณต้องพังแน่เร็วๆนี้เพราะคุณชนเยอะมาก
ไปทางไหนอ่ะ
ตอนจะมาตรงนี้ ไวมาก
รถเบนซ์ช่วยมองหน่อยสิ
มองที่ไหนเราก็เห็นเหมือนคุณนี่แหละ
ไม่ขยับเมาส์ไปขยับเมาส์มา
ต้องให้ค่าแรงเนี่ยค่าเสียเวลา
งั้นส่งที่เดิมแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหรีบโอเคเลย
ยา
อ่ะลงเฉย
โอ๊ย
เอ้า ขึ้นมา รถเบนซ์
เป็นเจ็บนะ
ต้องไปกับเรา รถเบนซ์คือประชาชนปากสำคัญ
โอ้ยเบนไปทำงานนะคะ
รถเบนซ์อย่าทำงานเลยรถเบนซ์มาสมัครตำรวจเถอะ
โอ้ เราพอคุยกับคนคุยกับตัวเองคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะให้ไปคุยกับคนอื่นคงตายพอดี
เขาไม่กล้าเถียงผู้หญิงหรอกเขากล้าเถียงผู้ชาย ฉันหัวใจอ่อน
อันเนี้ยเนี่ยอีกทีหนึ่งรถเบนตายแน่ส่งมาคิดให้รถเบนเลยจริงๆถ้ารถเบนตายเป็นเรียกร้องค่าเสียหายนะ ไปปล่อยรถที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย
โรงพยาบาลไม่มีหมออ่ะ
ไปนอนเตียงไงเลือดไม่ดีนะเนี่ย
รถเบนซ์จะทิ้งเราเหรอ
ไม่ได้ทิ้งแต่
รถเบนซ์จะทิ้งเราทำไม
มัน ก็ต้องรักชีวิตตัวเองเข้าใจไหม
คือแค่อยากหาพยานเว้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันขับรถกระโดดมาก
ไม่มีใครทำร้ายคุณได้หรอกค่ะ
กัญชาไง
เข้าไปไอ้นี่น่าโดนเก็บแน่เลยอะ
เขาไปก่อนไว้ก่อนอย่าลงจากรถพออ่ะ ถ้าลงจากรถก็อาจจะตาย ถ้ามันถืออาวุธมาเมื่อไหร่ก็ยิง taser ใส่แม่งเลย เนี่ยรถเราพังเลยรถเบนซ์
ขอบคุณนะคะ
รถเบนซ์
บ๊ายบาย
ไม่ ไม่ ละตาตาละตาละตา ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนนะ แม่งลุมขายมีคนในเมืองกี่คนเนี่ย34คนพวกมึงไม่นอนกันหรือไงวะ คาเม
ตำรวจน้อยกว่าสองละ
คาเม ไปออกเวรกันเถอะ
ฮะ
ไปออกเวรกันเถอะ
โอเคโอเค
<laughs> คาเมออกเวรเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะยืน AFK เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวต้องออกละแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
มันออกเวรไม่ได้เป็นนักเรียนตำรวจ
ออกได้
ไงอะ
เอ้า ตอนเข้าเวรมาเข้ายังไงอ่ะเขาไม่ได้สอนเหรอ
ก็เขาบอกว่า มัน full time อะ
นันนี้ What the fuck ใครบางอาจทำให้ student คัมมี ทำงาน full time ได้ เยอะเถอะ โคตรเกลียดเลยขายใกล้สอนอเนี่ย
กดออกเวรละ
ไปออกกันเถอะ ใครมา
มีคนมาด้วย
ใครมา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบอะไร
นี่จะเข้ามาเจลเลยเนี่ยเห็นยืน AFK อยู่
ใครอ่ะ
เองนั่นแหละ
ใช่เหรอ
เออกำลังจะเข้ามาเจลเลย
หรอ
เออ
แน่ใจ
ใช่ไม่ทำงานแล้วขายกัญชาเนี่ยเฮ้ย
แล้วเจ้าเป็นใครถึงมาเจลข้า
โดนโดนแน่ บอกเลยกำลังจะเข้ามาเจลเลย
เป็นนักเรียนตำรวจบังอาจมาเจลข้าเหรอ
ทำไมทำไมทำไมอ่ะ เดี๋ยวเอาตัวรองผบมาเจลก็ได้
โอ้โหตัวรปภมาเจล
เออเป็นนักเรียนตำรวจเจลไม่ได้เดี๋ยวเอารองผบมาเจล ไปดีกว่าออกเมืองแล้วโอ้มาซะแล้วนึกว่าไม่อยู่มาเจลซะหน่อย
อุ๊ยเกิดจะกด enter แล้วแป๊บเดียว ออกเวรแล้วใช่ป่ะโอเค อ้าวไม่ออกเวรนะ <laughs> ออกนั่นแหละ แสนดีมาเฉยเอ๊ะนันนี่
เปิดตูไม่ได้อะ
นันนี่เดสกะ นันนี่เดสกะ นันนี่นันนี่นันนี่
ไปละออกเมืองละ
นันนี่ นันนี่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 
มาขายอะไรกันตอนตีสามตีสี่เนี่ย
นันนี่ นันนี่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  นันนี่ แบบนี้แหละไอ้พวกเนี้ย
ไปละนอนละ
นอนเป็นด้วยอ่ะ นอนบ้างดีกว่าแสนดีเพิ่งเข้าเมือง